สวัสดีชาวพิจิกค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ หนึ่ง เมษายนนะคะ คุณได้ไพ่นะคะ เด็กถือดาบกับหัว ส่วนเขาเป็น The Magician นะ ตั้งตรงนะคะ คุณพิจิกวันนี้อาจจะไม่ค่อย active หรือว่าอาจจะมองโลกนะคะ เกี่ยวกับความสัมพันธ์ในแง่ลบนะ ไม่ค่อยมีความคิดสร้างสรรค์ ไม่ค่อยมีแรงบันดาลใจเท่าไหร่นะคะ เป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นปัญหาส่วนตัว หรือว่าอาจจะเป็นเรื่องที่เคยขัดใจกันมาก่อนทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยๆส่วนตัวเขา Magician เนี่ยตรงกันข้ามกับคุณเลยเมย์มองว่าวันนี้เขาจะกระชุ่มกระชวย แล้วก็เหมือนจะพยายามทำอะไรดีๆนะคะ เข้าหาคุณนะคะ วันนี้จะเป็นวันที่ถ้าคุณทะเลาะกันเนี่ยเขาอาจจะกลับมาง้อแบบเต็มตัวเลยนะคะ อาจจะแก้ไขปัญหาอะไรได้นะคะไพ่ The Magician เนี่ยนะมันเหมือนกับมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นนะคะ ได้ไพ่เอ่อ this could be the one ก็แปลว่าคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ใช่นะคะสำหรับคุณนะคะแล้วก็ the situation will improve นะคะ สถานการณ์โดยรวมของความสัมพันธ์มันจะดีขึ้นนะ